มี ใช้กระดูกสันหลังคดนะ ทางด้านซ้ายนี่นะแล้วก็มีหมอนรองกระดูก ทรุดไปตามอายุนะแล้วก็ข้อกระเบนเหน็บ ด้านซ้ายอักเสบแล้วเราไปกด เส้นประสาท ที่ขานะลงไปด้านล่างขาซ้าย เวลาเดินเวลาเดินนี่ตัวก้มไปหน้านิดหน่อย ก็เรียก forward forward เดินก้มไปหน้านิดหน่อย แต่ไม่ตรงตรงหลังนี้มันจะ ตึงแล้ว ช่องประสาทแคบแล้วกดกดเส้นแล้วไม่ร้าวลงไปปลายนิ้ว ตอนนี้ก็ก็ฝึกจากท่านี้ก็ทำให้ตัวตรงขึ้น เราใช้ท่า แรกนะงอเข่า ถอยถอยลงล่างอีกครับคนไข้ถอยลงล่างเยอะๆงอเข่าแล้ว วาง ระดับ งอเข่าซ้ายแล้ววางระดับ ฝ่าเท้าไปอยู่ตรงเข่าขวา มือ ยืดออกมาหน้านิดหนึ่ง ยืดออกมาหน้าแล้ว คนไข้ เหยียดข้อศอกสองข้างขึ้นมา ยกตัวขึ้นข้างนู้นด้วยข้างนู้นด้วย
เดี๋ยวนะ
เออ แล้วแล้วเห็นหน้า ตรงตรงนี้มัน จากที่เดินก้มไปตัว กระดูกตรงนี้มันก็ถูกยืด ยืดขึ้นนะกล้ามเนื้อด้านหลัง extend extension เหมือนยืดยืดตัว แก้กับการก้มไปข้างหน้าเวลาเดิน แล้วก็ก้มลงไปครับสามครั้งครับ สามครั้งนะท่านี้ ยืดแล้วเงยหน้านะ ปกติผู้ผู้ชายคอแข็งกว่าผู้หญิงจะเงยหน้าได้เยอะ ถ้าคนหนุ่มสาวก็ก็ สามารถ แหงนมองเพดานได้เลย นะสามครั้ง
สามแล้ว
ครบสามก็เราเปลี่ยนขา ทำคล้ายกัน เปลี่ยนขาแล้ว วันนี้ไม่เคยเป็นตะคริวแล้ว
อืม
ถ้าเป็นตะคริวก็ก็ทานแมกนีเซียม กับโปรตีนนะ หนึ่ง สองแล้วหยุดไว้ครู่เดียว แล้วก็ สามอันนี้อันนี้คือแก้ หลังโก่งนะช่วงช่วงบนนี่ kyphotic curve นะ หลังช่วงล่างนี่ก็ก็มันแอนอยู่แล้วแต่หลังช่วงบนนี่มันไม่โก่ง แล้วก็ ฟุบได้ ยืดขาได้ ท่าที่สองก็ ท่าซุปเปอร์แมนก็ เป็นท่ายืดกล้ามเนื้อหลังนี่ตั้งแต่คอถึง ถึงเอวช่วงล่างเลยนะแต่เราต้อง เอาหมอนมารองที่ท้องน้อยนะไม่นั้นมันจะขึ้นไม่ไหว เอาเอาหมอนไปรองท้องน้อยแล้ว ถ้าคนไข้อยู่คนเดียว ก็ไม่มีใคร ช่วยล็อกขาให้นะ ถ้าอยู่คนเดียวต้องถอย ให้ขวาเท้าทั้งสองข้างไปยันฝาผนัง แต่อันนี้อันนี้ ถ้ามีคนอยู่ใกล้ๆก็ช่วยล็อกข้อเท้าให้ คนไข้ฟุบลงไปครับฟุบ มือมาอยู่ที่บั้นเอวสองข้าง ข้างนี้ด้วยข้างนี้ด้วย
เดี๋ยวนะขอผ้าอันหนึ่ง
อ่า
น้องช่วยหยิบผ้านั้นให้เซ
เอาลงหน้า
เอาลอง
อ่าได้ได้
มันเป็นหนังพลาสติก
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ทีนี้เอาเอามือมาวางบั้นเอวอีกข้างนะ
เดี๋ยวนะแป๊บ
ซ้อนกัน เออแบบนี้ถูกต้องแล้ว แล้วคนไข้ต้อง เงยหน้าเต็มที่แล้วยกตัวขึ้นมาหนึ่งคืบเลย แต่ขึ้นเองคงยากเราเรามาล็อกข้อเท้าให้
เดี๋ยวเดี๋ยว เออใช่
หนึ่ง
คุณหมออย่ากดปลายเท้ามันจะจะตะคริวกินอีกอย่ากดปลายเท้าเออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
แล้วลงลงอ่า อ่า เอาแค่นี้อ่ะ
แป๊บแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวให้มันหาย
เออ ตะคริวกินบ่อยมากเลยต้อง
อืม ถ้าจะ